มา แมงมุมมา โอ้โห เจอขนาดนี้ เจอขนาดนี้ ลอกให้รู้ไป ลอกให้มันรู้ไป ว้าว นั่นไง จัดไป โอ้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้า Freedom Skyros ปืนน้ำแข็งกัน อ่า เป็นเจ้าแมงงอดใช้ปืนน้ำแข็ง <laughs> สำหรับปืนน้ำแข็งนะผมก็คือ Glacier Cryo แล้วก็ Rime ครับผม มาดู Glacier ก่อนเป็นปืนน้ำแข็งขนาดใหญ่ครับผมเป็นปืนน้ำแข็งชนิดแรกเลยที่เข้ามาในเกมไว้ทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลง แล้วก็รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมถ้าเกิดโดนเอฟเฟกต์น้ำแข็งนะ สำหรับ Glacier นะครับผมก็จะ damage นัดละ สามพันแปดสิบสอง ครับตอนนั้นนะ และสำหรับ Cryo ครับผมตอนนี้อยู่ที่เลเวล สิบสอง เอ็ม เค สอง damage อยู่ที่นัดละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผมสำหรับ Rime หรือว่าเป็นน้ำแข็งขนาดเล็กเนี่ย damage น้อยสุดเลยเพราะว่าผมแบบเลเวล สิบเอ็ด เอ็ม เค สอง เองอยู่ที่นัดละ หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ครับผม ทั้งสามขนาดเนี่ย ยิงที่ระยะ สามร้อย เมตรแล้วก็ reload สิบเจ็ด วินาที โอ้ย คือแบบยิงจนหมดไว้แล้วก็ reload กว่าจะเต็มนี่คือ สิบเจ็ด วินาทีครับผมแล้วมันจะแบบเฮ้ยจะ work ป่าวะสำหรับ Skyros ที่ต้องแบบ กลับสลับโหมดสลับโหมดสลับโหมดไปมาตลอดเวลาอย่างงี้ผมแต่ว่า damage ต่อวินาทีมันรุนแรงมากๆเลยนะเกือบจะเป็นอาวุธที่ damage สูงสุดในเกมเลยนะก็เลยลองเอามาใช้กับเจ้า Skyros ดูครับ สำหรับ Skyros นะครับผมอยู่ที่ เอ็ม เค สาม เลย เลือดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดร้อยเก้าสิบ ครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ หกสิบหก ไมล์ต่อชั่วโมง เวลากลิ้งนี่เร็วขึ้นด้วยนะ แล้วก็ Aegis ครับผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับสำหรับนักบินเนี่ยผมก็จะใช้โรเบโตบารอสเลย จะทำให้เวลาเจ้า Skyros สลับโหมดไปมาจากลูกบอลเป็นโหมดยิงปืนครับผมจะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะรัศมีหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยปืนแดงอ่าเป็นเวลาห้าวินาที skill อื่นๆก็ตามนี้เลย อ่า สำหรับโมดูลที่ใช้นะผมก็จะใช้นี่เลยครับผม Nuclear Amplify Repair Amplify แล้วก็ Overdrive Unit ครับ โมดูลเชิงรุกก็จะเป็น Repair Unit ฮิวเลือดฮิวเลือดโอเคครับผมไปดูดีกว่าว่าเจ้า Skyros ที่ใช้ปืนน้ำแข็งในในครั้งเนี้ย มันจะเล่นดีขึ้นหรือเปล่า <laughs> ไปกันเลยครับผมว้าว แน่แน่โอ้โหเข้ามาเร็วมากเลย โว้โว้โว้ ว้าว ตัวอะไรวะเนี่ยเซราฟครับ เฮ้ยเฮ้ยตลกแล้วไม่เข้าเลยเหรอ หืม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 ไม่ใช่แล้วอ้าวเฮ้ยเครปีมาได้ไงวะ เมื่อกี้ยังไม่มี ว้าวว้าว โอ้โห เรียบร้อย สุดๆอ่ะเดี๋ยวขอกลิ้งดันไปก่อนนะ ไปจ้าไปจ้า โว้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 โหดก่อนโหดก่อนโอเคครับเปลี่ยนสีแล้ว นะนะนะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ต้องตามล่ามันก่อนครับผมเดี๋ยวมันจะไปเสาบ้านเรา โอเค อ่าอ่า เฮ้ยช่วยเพื่อนเราก่อนเฮ้ยเสาหรือเสาหายไงเอ้าโดนล็อกโดนอะไรล็อกวะ อุ้ย เฮ้ยเร็ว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  โอ้ติดตามไปก่อนครับผมอุ้ยเราก็แย่ว่ะเราก็แย่ว่ะ โอ้โห เฮ้ยขอด้วยขอด้วยขอฮิวเลือดด้วย นานไงแล้วมึงหนีไปทำไมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยลงมาลงมาลงมาซะดีๆ เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว ไทฟอนครับ เรียบร้อยไปหุย แหมอ่ะมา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 เชียมาเชียนะ ตั้งนานไม่มานะ โอ้โห เรียบร้อยไปเฮ้ยโดนล็อกอีกแล้ว โอ้ยตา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 ย โอ้ย เฮ้ยขอฮิวหน่อยสิฮิวฮิวอ่ะฮิว อืมแล้วโดนทั้งทั้งกลุ่มเลยนะ คือปัญหาคือแบบแม่งทะลุมาได้เว้ยเซราเว้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อินทราด้วยโอ้โหเสร็จกัน เฮ้ยเสาบ้านเราก็โดนเหรอวะ มาสครับผม มาเอาเชล เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้อยู่นี่อยู่นู่นอยู่นู่นกันอยู่นู่นกันเอาไปครับ มาเด้ก็มาเด้ เรียบร้อย โอเค ไหนอีกไหนอีกหูยนู่นเพียบเลยนู่นเพียบเลยว่ะ น่าโยนน่าโยนน่าโยนนะน่าโยนนะ ไปครับเฮ้ย เอาสิเอาสิมามา เฮ้ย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 กระทิงเว้ยเฮ้ย เสร็จไปหนึ่งครับ โว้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 โอ้โหทางนี้เพียบเลยว่ะเฮ้ยทางนี้เพียบเลยว่ะ โว้ เดี๋ยวก่อนนะรอรอเจาะโล่หมดก่อนนะ ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาตรงกลางแล้ว มาตรงกลางแล้ว เออเออเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปหมุนหมุนหมุนโยกโยกโยกหิวหิว <laughs> เอาทุกอย่างเอาทุกอย่างไม่ไหวแล้ว นั่นไง อะไรอีกแวบๆมาอีกวะเนี่ย เออเออเออเดี๋ยวก่อนนะ ไอฟอนเจาะโล่นะ ว้าว โยนไปก่อนครับ เรียบร้อยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซราฟมา โอ้โห หลบก่อนครับหลบหลบหลบสิหลบเออนั่นไงมันตามราวีว่ะเฮ้ยเรียบร้อยเลยเสร็จการดีนะเปลี่ยนเสาได้ครับ โอ้โหคือ ไปไหนกันหมดวะ มันอาจจะไม่รู้มั้งว่าแบบเฮ้ยเสาอ่ะมันต้องเอาเสาก่อนถึงจะชนะได้ถ้าเกิดเราเสียเปรียบอย่างเงี้ย เอาไปครับทั้งกลุ่มกันไปเลย โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆมาเอาคืน ว้าว ว้าว ละลายโลดีนะเนี่ย โอเคครับเฮ้ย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 มันบินแล้วเว้ยเฮ้ย เรียบร้อย แน่แน่ไซเรนไซเรน เสร็จไปอีกหนึ่งครับอุ้ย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 เครปีมา ทันไหมทันไหมทันไหมเอายานแม่ลงไปก่อนครับ โอเค อย่าท้อเพื่อนอย่าท้อ โอ้ รัวๆกันไป อ๋อ โอเคเฮ้ยต้องรอเสาก่อนเพื่อนเสาเสา ไปไปไปเอาเสาก่อนเสาก่อน ด่วนเลยด่วนเลย อ้าวเสานี่มานี่มาอีก โอเคถ้างั้นเรา โว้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  เสาเสาเพื่อนเออไปเอาเสาไปเอาเสาสี่ต้นเลยสี่ต้นแล้วเดี๋ยวเราล่อปืนไว้ให้ <laughs> ว้าวว้าวว้าวปินแล้วครับ โอเคเสาหมดแล้ว yes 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 เรียบร้อย วู้ฮู้ มาเกิดอีกไหมจ๊ะ อ๋อเฮ้ยลูชดอ <laughs> ไม่ทันแล้วว้าว อ่าเจ็ดล้านครับผมเก้าเสาเก้าคิวอุ้ย เปิดด้วยสกายรอสครับผมไป วู้ฮู้ หลบก่อนมาแล้วมาแล้ว โอ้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 เฮ้ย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 ไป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  โว้ ขึ้นเนินตัวนี้ได้ไหม ฮู้ <laughs> ขึ้นไม่ได้วะ โอเคครับไปช่วยเพื่อนก่อนให้เพื่อนเราอาจจะไม่ต้องการความช่วยเหลือนะเพื่อนเราเอาแบบได้ใส่เอาได้เสาเยอะแล้วเนี่ย โอเคไปกันนะครับ เฮ้ยคราวนู้นเขาไม่บุกเสาเลยว่ะ งั้นเราก็หลบแล้วเราก็ลุย ไอเน่ไอเน่ไซเรนไซเรนเป็นโคไอ้ล็อกด้วย ปืนแดงอีกโอ้โห ไปครับผมเออ จัดไปจัดไปรัวๆจัดไปรัวๆนี่เชลครับ โว้โว้โว้อย่าล็อกก่อนนะอย่าล็อกก่อนนะ ปึ๊บก็ให้ครับ โว้โว้ เฮ้ยปืนแดงเหรอวะ โว้อ๋อมีหมอมามีหมอมา ฮึฮึนี่มันก็แบบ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 เพลินเชียวนะ โอ้โหมีหมอมาฮิวอ่ะมีหมอมาฮิวเตะกันเซราฟเซราฟเซราฟนะ โอเคครับฮิวก่อนกลับลูกบอลก่อน อ๋อไอ้นี่เชลยังไม่ตายอีกเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เรียบร้อยเออไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง yes yes <laughs> โอ้โหเครปีครับ invader ว่ะ invader แมงมุมขยุ่มหลังคา มา แมงมุมมา โอ้โหเจอขนาดนี้เจอขนาดนี้ลอกให้รู้ไปลอกให้มันรู้ไป ว้าว ว้าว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  เออมา <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยเสาร์นี้มันอะไรกันเนี่ย ว้าวโคตรนัว เรียบร้อยเฮ้ยทำไมมันนัวเนียขนาดนี้ ว้าวว้าวว้าวให้แนนแนนแนนเอาแนนก่อนแนนก่อน โอเคครับผมนี่ติดล้าไปแล้ว เรา reload กระสุนแป๊บหนึ่งนะ รอเขาหมดอ้าวปุ๊บก็ให้ครับ เสร็จกันเรียบร้อยเลย <laughs> เฮ้ยมันว่ะเฮ้ยเสากลางเสร็จการแหมมันเรามัวแต่สนใจเสาบ้านไง เปิดด้วยสกายรอสน้ำแข็งครับไปกันเลยเพื่อน ไปกันเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อนแม่งไปเผาบ้านกันหมดเลย อะไรกันเนี่ย อ้าว อ๋อเขาอ้อมมาทางนี้เขาอ้อมมาทางนี้ <laughs> โอเค อ่าเราต้อง โอ้ยแล้วปืนเราสามร้อยเมตรวิ แล้วเราแบบจะไปปะทะเขาได้ไหมอ่ะ โอเคตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ใส่อีจะใส่ อี เอ็ม พี มันโดนล็อกก่อนบ้าบอ เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยไป เวอร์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 โอ้โห น้ำแข็งก็ลงดีนะเนี่ย อ่ะเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วซวยแล้วครับ โอ้เยอะจัดนะเยอะจัดนะ โว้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  เฮ้ย ไม่เข้าเนื้อเลยเหรอวะ <laughs> นี่เราก็มุดโล่นะ ว้าวว้าวว้าว นัวเนียครับผมนัวเนียมากๆเอานี่ครับผมเน้นก่อนแล้วกัน เน้นเน้น ว้าว ว้าว นี่ครับหนูผีหนูผีบีสบริสหิวก่อนเรียบร้อยไปหนึ่งครับ เหลือเพียบ <laughs> อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โว้ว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 โหดก่อนครับผมโอ้โห ดันไปก่อนดันไปก่อนเอาเสาก่อน นั่นไง จัดไป โอ้ อ้าวไม่ใช่เราเพื่อนเรายิง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยฟอลคอน ฟอลคอนไปทั้งคู่เลย โอเคได้เสาแล้วครับไป ฮึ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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโดน gravity แล้วหมุนไม่ทันแล้ว เฮ้ยเรามัวแต่ยุ่งกับเสาบ้านเนี่ยเสาอื่นหายหมดเลยเว้ยเฮ้ย ฟอลคอนฟอลคอนวายวายเสาหายเลยเหลือต้นเดียวแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> เราอยู่ที่นี่กันเยอะเกินไปนะเนี่ยไปครับผมไปลุยๆต่อครับ โอ้อย่าเพิ่งล็อกเด้ออ้าวอ้าวโอ้ยเชลครับ อุ้ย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  ลอยเหลือปืนเดียวตายเลยก็ว่าทำไมยิงไม่เข้าวะ <laughs> เหลือปืนเดียวแล้วครับ ว้าย โอเคครับผมเฮ้ย อืมบางจังหวะไว้มันมันโดนลุมเยอะๆแม้ว่ามันจะมีต้านทาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบก็เจ็บปวด <laughs> ก็แบบเข้าเนื้อเยอะเหมือนกันแล้วยิ่งแบบเวลาสลับโหมดอย่างนี้นะมันโดนลุมแล้วแบบ คือตายแบบไม่รู้ตัวเลือดแบบคือเราไม่ทันได้ดูเลือดเลยแบบประมาณสองวินาทีอย่างเงี้ยบินแล้วถ้าเกิดโดนลุมเยอะๆพวกเอจิสมาผมมันก็มันก็ไม่ได้เยอะมากแหละแล้วยิ่งโดนพวกไซเรนฮาร์ปี้ด้วยนะ เวลาสลับโหมดต่อสู้ต้องดูดีๆเลยครับผมบางทีก็โดนล็อกโดนอะไรพวกนี้เพราะผมไม่อยากใช้ Engine Control ไงผมอยากใช้แบบให้มันอึดด้วยยิงแรงด้วยแต่ Engine Control ครับผมมันกิน ช่องสล็อตเนี่ยไปหนึ่งช่องนะมันก็จะทำให้เสียอะไรไปหนึ่งอย่างก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าก็ภาวนาแค่แบบอย่าให้มันมีล็อกขาเลย นะ <laughs> แต่บางทีก็โดนไว้จะจะถึงเสาอยู่แล้วนะสำหรับปืนน้ำแข็งครับผม มันก็แบบ มันยิงแรงจริงนะแต่ว่าแบบเฮ้ยบางจังหวะเอ้ยเฟเรียมันยัง lag อ่ะนึกออกว่าแบบพอ lag ปุ๊บเรายิงไม่ลดเลยมันก็ต้อง reload ไงแล้วเป็นปืนที่ reload โคตรนานสิบเจ็ดวินาทีครับผม เพื่อแลกกับ damage ต่อวินาทีที่รุนแรงมากๆโอ้แล้วยิ่งเครปีเว้ย ถ้าเกิดอ่าไม่ lag เนี่ยโหยแบบ ขอซัดเต็มๆได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิด lag เหมือนแบบอยู่ตรงนี้แต่ยิงไปไม่โดนยิงไปวืดไม่โดน damage เลยอย่างเงี้ย โอ้โหมันก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะแย่ครับผมถ้าเกิดโทรศัพท์หรือว่าเกมของเพื่อนมีอาการ lag เลยซึ่งผมก็มีแหละแบบยิงไปวืดมันไม่โดนเลยเลยสุดท้ายก็โดนเขาเคาน์เตอร์กลับมาตายแย่ แย่แย่แย่ครับผม ปืนนี้จะใช้ดีถ้าเกิดไม่ lag <laughs> อะไรวะเนี่ยมันเกี่ยวกับเกมไหมเนี่ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดตัวตัวแบบไม่ lag ด้วยอะไรอย่างงี้เต็มๆนี่เฮ้ย damage ไว้ใจได้เลยครับผมถ้าเรายิงโดนนะ <laughs> โอเคยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าสแกนของเพื่อนเนี่ยใช้ปืนอะไรกัน ลองใช้ปืนน้ำแข็งแบบผมบ้างหรือเปล่านะโอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลอร์